สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storytelling นะคะ วันนี้เนทจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เริ่มต้นเรื่องนี้ด้วยการแก้หนี้บัตรเครดิตค่ะ ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาใช่ไหมคะ เพราะว่าเนทก็เคยอยู่ในวงเวียนและก็วังวนของการเป็นหนี้บัตรเครดิตเช่นกันค่ะ จึงอยากจะแชร์ให้ทุกคนที่เจอปัญหาเดียวกัน ปัจจุบันนี้นะคะ การทำบัตรเครดิตเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ทำให้เราสะดวกสบายและก็สามารถนำเงินในอนาคตมาใช้จ่าย ทำไมถึงเรียกว่าเงินในอนาคต เนื่องจากเป็นเงินที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก่อน และจ่ายทีหลัง และแถมมีวงเงินที่ให้มาเยอะเลยใช่ไหมคะ บางครั้งก็คือเป็นหลักแสน ทำให้เราต้องใช้เงินมากขึ้น จนเราลืมคิดไปว่านี่ไม่ใช่เงินของเรา เราลองมาสำรวจตัวเองกันดูนะคะ ว่าเรามีบัตรกันกี่ใบอย่างของเนทก็มีประมาณห้าใบ เนทคิดว่าขั้นต่ำแต่ละคนน่าจะมีประมาณหนึ่งใบ แต่การที่เรามีบัตรเครดิตจำนวนมากหรือน้อยมันไม่สำคัญเลยนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะจ่ายเงินที่เรารูดไปได้หรือเปล่า บางคนใช้เงินได้สะดวกสบายมากขึ้น มารู้ตัวอีกทีเราก็เป็นหนี้เป็นหลักแสนหลักล้านแล้วใช่ไหมคะ และเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายเงินจำนวนนี้ได้วันนี้หากทุกคนประสบปัญหาและยังหาทางออกไม่เจอ เน็ตมีคำแนะนำจากประสบการณ์ของตัวเองดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำรวจจำนวนบัตรและจำนวนหนี้ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามีหนี้ทั้งหมดกี่บาท และมีบัตรเครดิตทั้งหมดกี่ใบของธนาคารอะไร พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเรามีจำนวนหนี้เท่าไหร่ และเราก็รู้ว่าบัตรไหนที่เราใช้ไม่ใช้ จำนวนบัตรที่เราอะค่ะ ไม่เคยได้ใช้เลยซึ่งเราจะต้องจ่ายค่าแต่ละรักษาบัตรแต่ละปีอะค่ะ เราก็ควรจะทำการปิดมันซะ เพื่อจะได้จัดการง่ายๆ และทำการรวมหนี้ทั้งหมดของเราว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพื่อจะได้วางแผนในขั้นตอนต่อไป ค่ะ เมื่อเราทราบจำนวนหนี้บัตรเครดิตทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องทำรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนเมื่อทุกคนเห็นตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะ ให้แจกแจงรายรับรายจ่ายของเราอาจจะทำง่ายๆด้วย Excel โดยเขียนรายรับของเราว่าในแต่ละเดือนเราได้รายรับมาจากอะไรบ้าง เช่น เงินเดือนหรือเงินค่าเช่าบ้าน โดยเงินรายรับอะค่ะ เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเรามีรายรับแต่ละเดือนเท่าไหร่ และก็แจกแจงรายจ่ายของเราให้ครบนะคะ เช่น ค่ากิน ค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ และค่าอื่นๆ โดยรายละเอียดรายรับรายจ่ายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนทำของตัวเองแล้วไปข้อถัดไปได้เลยค่ะ ค่ะ ข้อถัดไปก็คือการลดรายจ่าย อย่าเพิ่งต่อต้านกันนะคะ ฟังดูอาจจะยาก แต่เราทำได้ค่ะ หากเราลองดูรายจ่ายของเราแล้ว จริงๆมันจะมีบางรายการที่เราสามารถลดจำนวนลงได้ อย่างเช่น ค่าขนม ค่า entertain ค่าท่องเที่ยว ค่ากาแฟ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อให้เราสามารถที่จะลดได้เพียง ห้าบาท สิบบาท เราก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาเงินที่เราลดได้อะค่ะ ไปจ่ายหนี้ได้ค่ะ เมื่อเราสำรวจหนี้ทำรายรับและรายจ่ายแล้ว เราจะเห็นว่าเราสามารถจ่ายเงินได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ ขั้นต่อไปให้เราไปเจรจากับธนาคารของเจ้าของบัตร หากบัตรไหนที่เราปล่อยไว้แล้วดอกเบี้ยมันมีมาก จนเราไม่สามารถที่จะจ่ายได้ อาจจะมีการฟ้องร้อง หรือขึ้นลงขึ้นศาล ดังนั้นเราต้องเจรจากับเจ้าของธนาคาร โดยบอกกับธนาคารตรงๆไปเลยค่ะว่าเราติดปัญหาและเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายบัตรเครดิตได้ คือเราจ่ายไม่ไหวจริงๆ ทั้งนี้ทางธนาคารก็จะมีมาตรการช่วยเหลือกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยายเวลาผ่อนชำระ ช่วยลดดอกเบี้ย หยุดคิดอัตราดอกเบี้ยชั่วคราว และบางที่อาจจะลดหนี้ที่ค้างชำระบางส่วนให้ เท่าที่ฟังมันไม่มีข้อเสียเลยใช่ไหมคะ ทำไมเราต้องไม่ทำด้วย นาทีนี้ ต่อให้ต้องทำยังไงเราก็ต้องทำนะคะ เพื่อเราต้องการที่จะหลุดจากวงจรนี้ เราต้องรีบจ่ายแล้วก็รีบจบ มีหลายคนที่จบจากวงวงเวียนของการเป็นหนี้บัตรเครดิตไม่ได้ เพราะว่าจ่ายแค่ขั้นต่ำ โดยการจ่ายเพียงแค่ขั้นต่ำ เป็นการจ่ายแค่ดอกเบี้ยเท่านั้นเอง เงินต้นของเราก็ไม่ลดลง ดังนั้นหากเรามีเงินพิเศษ นอกเหนือจากเงินเดือน เราควรจะรีบเอาเงินจำนวนนี้ค่ะ ไปโปะ เช่น เงินโบนัส หรือว่าการปรับเงินเดือน เราต้องรีบเอาไปจ่ายเพื่อโปะหนี้บัตรเครดิตนะคะ เนื่องจากบัตรเครดิตมีดอกสูงมาก ดังนั้นเราต้องฝืนใจตัวเอง กัดฟันสู้ จ่าย จ่ายหนี้ให้ได้มากที่สุด อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ให้นึกถึงวันที่เราไม่มีหนี้เข้าไว้ค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าวันที่คุณไม่มีหนี้แล้วเงินที่คุณต้องจ่ายไป จากที่เราต้องจ่ายบัตรเครดิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นเงินเก็บของเราขึ้นมา เราอยากจะซื้ออะไรก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าเรามีหนี้อยู่ มันจะมีความสุขแค่ไหน ดังนั้นจงอดทนแล้วก็สู้จนสุดใจเลยค่ะ และก็วิธีสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการรวมหนี้ให้เป็นก้อนเดียว เพื่อจะสามารถจัดการหนี้ของเราได้ง่ายขึ้น โดยแต่ละธนาคารเขาก็จะมีนโยบายในการรวมหนี้และมีโปรโมชั่นมากมาย เช่น ลดค่าดอกเบี้ย ยืดระยะเวลาในการจ่าย ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะคะ เพราะตอนนี้ทุกธนาคารก็มีโปรโมชั่นแตกต่างกัน ดังนั้นเราควรที่จะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละธนาคาร เพื่อดูธนาคารที่เหมาะสมกับเราที่สุดนะคะ สุดท้ายการแก้หนี้ทำไม่ยากและเราทำได้ แต่เราต้องตั้งใจและเอาจริงเอาจัง ว่าเราจะไม่เป็นหนี้บัตรเครดิตอีกต่อไป และเราจะจัดการเงินของเราให้ได้ดีที่สุดนะคะ และเราก็จะใช้เงินอย่างเห็นคุณค่า เมื่อเรารักเงินเงินก็จะรักเราค่ะ สุดท้ายนะคะ จงเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันในแบบของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ